สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเวลาว่างเนาะก็จะมาทำวิดีโอคลิปนะคะ ตอบมีน้องเขาถามมาว่าเงินเดือนพยาบาลนะคะของอังกฤษ rate ค่าแรงหรือว่าเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะผู้ช่วยพยาบาล ก็เคยแจ้งไว้ในข้อความหรือบทความที่เขียนไว้ก็หลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้มาอัปเดตนะคะของปี 2021 ถึง 2022 Agenda Pay Rate Nursing UK อัปเดตล่าสุดนะคะเขาก็จะแบ่ง nurse ออกเป็นแต่ละระดับนะคะ ระดับก็คือเลเวลหรือว่าเขาจะเรียกว่า band band 2 band 3 band 4 ก็จะเป็นผู้ช่วยพยาบาล band 5 6 7 8 9 จะเป็นพยาบาลวิชาชีพ แต่เราจะมาขอจำแนกย่อยๆก่อนเนาะ เราจะพูดถึง band 2 3 4 ก่อนผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็ band 5 และ 6 ซึ่งจะเป็นพยาบาลวิชาชีพ และ team leader ส่วน 7 8 9 เราไม่ต้องพูดถึงเขา เพราะว่าเขาจะเป็น team manager แล้วก็ทีมบริหารอะไรเงี้ยค่ะถ้าเริ่มต้นนะคะ ถ้า band 2 เริ่มต้นเลย ก็จะเริ่มที่ค่าแรงประมาณ 18,000 ปอนด์ต่อปี อันนี้เป็นฐานเงินเดือนนะคะ ฐานเงินเดือนยังไม่รวมอย่างอื่น เป็น Agenda Pay Rate อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณ 18,000 ปอนด์ของ band 2 ถึงประมาณ 21,000 ปอนด์ต่อปีอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว band 3 4 3 4 นี่ก็จะอยู่ประมาณเริ่มจาก 21,000 ถึง 26,000 ปอนด์ต่อปีอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนพยาบาล RN band 5 band 5 ก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ประมาณ 26,000 เหมือนกันค่ะ 26,000 ถึง 30,000 ส่วน band 6 ที่เป็น team leader ไปแล้วก็จะประมาณ 30,000 35,000 ถึง 40,000 อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น rate เขาจะเรียกอะไรคะ ฐานเงินเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ฐานเงินเดือนซึ่งไม่รวมอย่างอื่นนะ จะไม่รวมOT ค่าเวร ค่า on call แล้วก็ค่าเฉพาะทาง แล้วก็ค่าครองชีพ สมมุติว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตค่าครองชีพสูงๆ เช่นลอนดอน เขาก็จะมีเงินค่าครองชีพต่างหากอะไรเงี้ยค่ะ หรือเมืองที่พี่เจอยู่ก็จะอยู่ในหมวดค่าครองชีพสูงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นเกาะเขาก็จะมีพนักงานหรือว่าพยาบาลเนี่ยค่ะ จากต่างแดน แล้วก็จากหลายๆเขตใน mainland เข้ามาทำ ก็จะต้องให้รางวัลพิเศษกับเขา เพราะว่าเราอยู่ในเมืองเล็ก หลายคนก็เลือกแล้วที่จะมาอยู่อะไรเงี้ย ก็จะมีโบนัสพิเศษด้วยอะไรเงี้ย โบนัสก็จะอยู่ประมาณ 2-3 พันปอนด์ต่อปีอะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ ส่วน ที่พูดเฉลี่ยมาทั้งหมดนี่คือฐานเงินเดือนเนาะ เสร็จแล้วความแฟร์หรือว่าความเขาเรียกอะไรความยุติธรรมของเขาเนี่ยค่ะในการจ่ายเงินเดือนก็ดีมากนะเพราะว่าถึงจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลแต่ถ้าคุณประสบการณ์8ปีขึ้นไป rate ค่าจ้างคุณก็จะอยู่ใกล้เคียงกับพยาบาลที่ประสบการณ์ต่ำกว่า5ปีลงมาอะไรเงี้ยค่ะคือที่นี่เขาจะใช้เกณฑ์ skill knowledge แล้วก็ประสบการณ์เป็นเกณฑ์ในการจ่ายเงินเดือนเพราะแต่ละ band ก็จะมีเลเวลย่อยๆของแต่ละ band ด้วยค่ะว่าคุณประสบการณ์กี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ยค่ะ เป็นต้น <laughs> พูดมาทั้งหมดหลายคนก็อยากรู้แล้วสิว่า band manager band 789จะรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เราก็ทราบมาบ้างเหมือนกันเขาก็จะรายได้ของเขาจะอยู่ที่ 40,000 ขึ้นค่ะ 40,000 ถึงเกือบ 100,000 ปอนด์ต่อปีสำหรับทีม manager ขึ้นไปนะคะทีมบริหารอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> เราก็จะพูดเฉพาะ band ที่เราผู้ปฏิบัติการเนาะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเข้าใจอ๋อแล้วอีกหลายอย่างเหมือนกันหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมฟังแล้วเหมือนน้อยพอคำนวณต่อปีอันนี้คือยังไม่รวมอื่นๆยิบย่อยของเขาอีกต่างหากเช่นOT อย่างที่บอกนะคะ OT ค่าเวรค่าเฉพาะทางอะไรเงี้ย แล้วก็เราต้องมาพูดถึงเรื่องชั่วโมงการทำงานด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆอาจจะรู้สึกว่าน้อยอะไรเงี้ยเรามีเพื่อนหลายคนนะมาจากอเมริกามาทำงานกับเราก็เลยทำให้เราทราบว่าความแตกต่างของเขาอะคือตรงไหนเขาบอกว่ารายได้ไม่น้อยนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำงานเพียง37ชั่วโมงต่อสัปดาห์37 37.5สำหรับ full time นะคะหรือ36ชั่วโมงสำหรับ full time ที่ทำเวรกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจาก36และ37ชั่วโมงไปแล้วทุกอย่างจะกลายเป็น OT พอ OT ที่เนี่ยเขาก็มีความยุติธรรมนะอย่างผู้ช่วยพยาบาลก็จะจ่าย OT เพิ่มขึ้นมาประมาณ 80% ส่วนพยาบาลหรือว่า RN เขาก็จะจ่าย 60% อะไรเงี้ยค่ะ ของ OT หรือว่าอย่างเราเลือกทำที่ห้องผ่าตัดเนาะห้องผ่าตัดจะแตกต่างนิดนึงสมมติว่าเราเลือกทำ on call อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะได้ค่า on call ต่างหาก พอทุกชั่วโมงที่เรามีเคสผ่าตัด แต่ละชั่วโมงจะคูณ2เท่าอะไรเงี้ยค่ะ เช่น on call เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะนอนอยู่บ้านก็คือได้ตังค์อ่ะเขาโทรเรียกมาเมื่อไหร่ก็คือแต่ละชั่วโมงอ่ะคูณ2เท่าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคพิเศษเนาะ พูดถึงเรื่องเงินเดือนมาทั้งหมดแล้วเรามาเข้าเรื่องเทคนิคดีกว่าเพราะว่าตามสไตล์ของเราเนาะเราจะไม่พูดแต่ เขาทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องพวกนี้สามารถ search Google ได้แต่เรามาพูดถึงเทคนิคและประสบการณ์ตรงของเราดีกว่าที่เราทำเองมันเกิดกับตัวเราเองแล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำเงินได้เยอะยังไงทั้งที่ตำแหน่งเราไม่ได้เยอะแต่มันมีหลายเทคนิคค่ะที่จะทำอย่างเช่นปัจจุบันเนี้ยพี่เจผันตัวเองมาเป็น Bank staff bank staff ก็หมายถึง Bank ก็คือตำแหน่งว่าง สามารถทำในตำแหน่งที่ว่างใด ๆ และแผนกที่เราเคยทำมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เช่นเราทำงานห้องผ่าตัดใช่ไหมคะ ประสบการณ์ของเราก็สามารถทำได้คือ 3 แผนก 4 แผนกเลยด้วย ก็คือห้องผ่าตัด แล้วก็ SSD ก็คือ Supply ใช่ไหมคะ Endoscope หรือแม้กระทั่ง A&E หรือว่า AE อะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถทำได้ เพราะพอเราสถานะ Bank Staff ใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำแผนกไหนๆที่เขาขาดคนในเวรนั้น วันนั้นเขาก็จะใส่ชื่อเราไปในเวรเสริมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะของตัวเองที่สามารถทำเงินได้เยอะ โดยเฉพาะเราเลือกที่จะทำเฉพาะเวร วันเสาร์หรือว่าอาทิตย์ หรือว่าวันนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ยิ่งจ่ายเยอะขึ้น จ่าย time and a half เช่น เขาเรียกอะไรคะ เท่าครึ่งเนาะ เราก็แปลไม่ถูก คือสมมุติว่าเขาจ่ายชั่วโมงละ 12 ปอนด์ ถ้าเราเลือกทำวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์ เขาก็จะจ่ายเราเป็น 18 ปอนด์ 16-18 ปอนด์ต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำเงินเนาะ โดยที่เราไม่ต้อง กังวลว่าเราตำแหน่งนี้ทำยังไงเราจะรายได้เพิ่มรายได้เยอะกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเทคนิค ประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงของพี่เจทำเอง ซึ่งมันก็ทำให้เราเกิดการ สามารถทำให้เรา manage หรือว่าบริหารเวลาของเราได้โดยที่เราไม่ต้องทำงานงกๆทำงานแบบ full time เต็มชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ พอเราทำ เลือกที่จะเป็น bank staff เราก็สามารถ fix ตัวเองได้ สามารถ say yes หรือ no กับแผนกไหนๆก็ได้ที่เราต้องการจะทำอะไรเงี้ยค่ะ อย่างปัจจุบันพี่เจจะ ใช้เวลากับครอบครัวที่เมืองไทยเนาะพ่อแม่ที่เขาแก่เฒ่าแล้วอะจะกลับเมืองไทยแทบจะทุก3 เดือน จะอยู่กับเขาประมาณเดือนสี่ปีหนึ่งประมาณ4 เดือน6 เดือนนะคะ ที่เหลือก็คืออีก6 เดือนเวลากลับมาที่อังกฤษก็จะเข้าประจำการได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของพี่เจเอง โดยการเซ็นสัญญา เขาจะเรียกว่า sign contract ว่าเราจะ contract ทำงานประเภทไหน เช่น full time part time หรือว่า bank staff อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มาบอกกันเทคนิคเนาะว่าเราจะทำเงินยังไง ถ้าเราอยากทำรายได้เยอะกว่าเงินเดือน หรือว่าฐานเงินเดือนที่เขาให้เรามาอะไรเงี้ยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 เนาะพูดมาก็ยาวละ เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องต่างๆใน EP ถัดไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกแนวเทคนิคเนาะแต่ถ้าแนวแบบ ทำยังไงอะไรยังไงเข้ามาทำงานได้ยังไงอะไรเงี้ยก็หลายๆคนสามารถ search อินเทอร์เน็ตได้อาจจะมีพยาบาลไทยใน UK คนอื่นบ้างก็ได้ที่เขาเป็น Register Nurse หรือว่า พยาบาลวิชาชีพอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่พี่เจจะรู้จักเขาอะนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมาเรียนที่นี่ เรียนที่นี่แล้วก็จบคอร์สที่ UK แล้วก็เข้าทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามาจากเมืองไทยคือจะน้อยมาก เพราะว่าเขาไม่สามารถเทียบวุฒิได้เลย นอกจากเขาจะเรียนใหม่ หรือพยายามที่จะสอบ license โดยการแข็งแรงภาษาก่อน แข็งแรงในที่นี้เรื่องภาษาก็สำคัญนะคะ ที่นี่คือจะบอกว่าแค่เราสามารถผ่าน IELTS TOEFL อะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงในการทำงานจริงๆอ่ะ การผ่านพวกเนี้ยเรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงคือการทำงานไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกอะไรคะ ภาคปฏิบัติอะ งานสายเนี้ยเป็นวิชาชีพ เพราะงั้นจะไม่มีการเดาทุกอย่างต้องทำด้วยความเข้าใจ แล้วก็อธิบายมันได้ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ ต่อผู้ป่วย ทำยังไงให้ผู้ป่วยอะ trust ก็คือเชื่อถือเราและเพื่อนร่วมงานและทีมงานเชื่อถือเรา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญและยากยิ่งกว่าการผ่านหรือสอบให้ผ่าน TOEIC TOEFL อะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นคือแบบ คือด่านแรกที่เขาแค่เทสว่าเราจะสามารถเรียนรู้ได้ไหมในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ ความหมายของเขาจริงๆในการทำงานร่วมกับเขาก็คือทำยังไงให้ผ่าน probation หรือว่าผ่านการร่วมงานของเขาและร่วมเป็นทีมเดียวกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้สำคัญและยากกว่า โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่